เป็ดหรือเป็ด ฮะ
พ่อ
เป็ดหรือเป็ด
ทำไมตามันทะลักออกมานั่นน่ะ
ฮะ เออก็นั่นแหละตีพ่อตีแม่จะเป็นแบบนี้นะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาวัดม่วงกันนะคะ
อ่าวันนี้เรามาไหว้พระกันที่วัดม่วงนะครับนายดี้เนี่ยมากับน้องอันปันนะ นี่วันนี้เดี๋ยวอินดี้จะพาพาไปดูนรกกับสวรรค์ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปว่าไปไหว้พระใช่ปะ ที่ไหนที่ไหนวันนี้ที่นี่ที่ไหน วัดอะไร
วัดม่วง
วัดม่วงโอเคเดี๋ยวเราไป อ่าดูนรกสวรรค์กันนะครับบายอินดี้ปิดกล้องหน่อย ปึ๊บพาไปไหว้พระนะคะ อันดับแรกเรามาไหว้พระกันก่อนนะคะ อ่าอินดี้เอาเร็วเอาธูปเทียนก่อนเร็วนี่นี่ นี่นี่ทำบุญก่อนลูกทำบุญก่อนอ่า ทำบุญให้แม่ทำบุญแตะแม่ก่อนแตะแม่ก่อนเร็ว เออทำบุญก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวอินดี้จะพาไปดูพระองค์ใหญ่นะคะ วัดอะไรนี่ที่นี่วัดอะไร
ม่วง
เออไหนดูพระอยู่ไหน อ๋อ โอ้โหองค์ใหญ่มาก โอ้ท่านองค์ใหญ่มากครับ นี่นี่คัดกรองก่อนลูกคัดกรองก่อน คัดกรองก่อนปันจะพาไปดูองค์ใหญ่นะจ๊ะ อะไรนะ เดินจัง เออนี่เออ ไปถึงย่างกันปาน ไปไหนพระอยู่ไหนพระอยู่ไหน เอาพระอยู่นี่โอ้ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูเป็ด
โอ้ อะไรนะ
ห้ามตีพ่อกับแม่
อ๋อ
ตียาย
ตีเออแล้วตีแล้วจะเป็นอะไร จะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบไหน โอ้ น้อง เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร ตรงนู้นเขาเขาเรียกอะไรนะ เป็ดเออโหเป็ดใช่ไหมคะ ฮะ เป็ดหรือเป็ด ฮะ
พ่อ
เป็ดหรือเป็ด
ทำไมตามันทะลักออกมานั่นน่ะ
ฮะ
มันทะลักออก
เออก็นั่นแหละตีพ่อตีแม่จะเป็นแบบนี้นะรู้ป่ะ เออมือจะใหญ่เห็นไหม เออ โอเค เดี๋ยวเราจะพาอีดี้จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อีดี้อันนี้อะไรกระทะอะไรกระทะทองแดง กระทะทองแดง นี่กระทะทองแดง นี่ นะ นี่พามาดูเปรตกันนะคะ ดูอะไรคะโอ้ยอันนี้ดูอะไร จิ๋ม วายอันนี้ไม่ใช่จิ๋ม อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิงลูก เรามาดูของผู้หญิงมั่งอ่า เอาไปดูใต้กระโปรงผู้หญิง ปึ๊บ ว้าวโรคจิตนะครับนี่ครับโรคจิต ดีไปไหนแล้ว
พ่อมาดูในตีนี่
นี่ครับมีหน้าหัวหลายเสนนะครับหลายหัว
จับโดนจับขัง
อืม
โดนจับขัง
<laughs> อันนี้ตัวอะไร
จระเข้
เหรออ๋อ
แป๊บนึงโดนจับขังอยู่
โอ้อินดี้เป็นอะไรอันปันจะเป็นอะไรลูก อันปันเป็นอะไรอันปันเป็นตัวไหน
จระเข้
อันปันเป็นตัวไหน ฮะ เออชอบนี่ชอบงูอันปันเป็นอะไรนะหัวงูเหรอ ฮะ
ตัวนี้
อ่ามาดูเรามาดูตัวอะไรกันบ้าง เสืออันนี้คืออันนี้อะไรเอเลี่ยนปะเนี่ย ฮะอ๋อลิงลิงอ๋ออันนี้อะไร
กวาง
กวางอ่านี่ นี่อะไร อะไรอะไรครับ
ช้าง
ช้างอ่ะบอกบอกไปทีละอย่างเลยอ่ะนี่เดี๋ยวอินดี้จะพาบอกนะครับว่าตัวอะไรบ้างอ่ะไปอินดี้ไป
ช้าง
อืม เออ อะไร
ลิง
เออ
ก็ เสือเสือ
อ่าไป
จระเข้
เออ เออ
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้แพะแพะเอออันนี้อะไร
ตัวอะไรกระต่ายอ่ะ
อันนี้น่าจะลาลา อันนี้ควาย วัว
วัว
โอเค อ่าอินดี้ว่าไง
วันนี้มาดูสวรรค์
สวรรค์อ๋อ เอสวรรค์จะมีดนตรีฟังด้วย เดี๋ยวอินดี้จะลำให้ดูหนึ่งสองสามเอาลำ เออจะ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 